ทุกคนรู้ไหมว่าแบบพอพอฟ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ได้ปรึกษา private private coaching ที่เข้ามาถามฟ้าค่ะ หลายคนจะคิดว่าเออจะต้องเป็นเรื่องเงินแน่เลย เขาจะต้องแบบพยายาม achieve อะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าคนที่เข้ามา private กับฟ้าค่ะ ที่ยอมจ่ายแล้วก็มาคุยกันเนี่ย ส่วนมากเป็นเรื่องอะไร ให้ทายความสัมพันธ์ อันดับหนึ่ง เบื้องหน้าเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาจะ manifest เงิน แต่พอเราอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วอะร้อยทั้งร้อยกลับมาที่ความสัมพันธ์หมดเลย มันมีเรื่องบางเรื่องที่หลังเงิน หรือว่าเรื่องบางเรื่องที่มันลึกกว่านั้น ใช่อันนี้คนเก็ตใช่ไหม แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ปะ ทุกคนดูนี่นะ สังเกตภาพที่เราต้องการอะมักจะมีเรื่องมีคนที่อยู่ในภาพนั้น มีลูกมั่ง มีพ่อมั่ง มีแม่มั่ง มีใครก็ตามที่อยู่ในนั้นนะคะ อยู่ในภาพของแบบอนาคตที่เราจะใส่อะ